41312 หน่วยที่ 10 วิธีพิจารณาสามัญในศาลชั้นต้น วงเล็บ 1 แนวคิด 1. บุคคลที่มีข้อโต้แย้งสิทธิหรือจะต้องใช้สิทธิทางศาล ชอบจะเสนอคดีของตนต่อศาล การฟ้อง พิจารณา และชี้ขาดตัดสินคดีเป็นครั้งแรกต้องกระทำที่ศาลชั้นต้น คำฟ้องต้องทำเป็นหนังสือ และต้องแสดงโดยแจ้งชัด ให้ศาลตรวจคำฟ้องนั้นแล้วสั่งให้รับไว้ หรือให้ยกเสีย หรือให้คืนไป และระหว่างที่คดีอยู่ในระหว่างพิจารณา ห้ามมิให้ฟ้องซ้อน 2. โจทก์จะต้องดำเนินคดีในเวลาที่ศาลกำหนด เมื่อโจทก์เพิกเฉยไม่ดำเนินคดีตามที่บัญญัติไว้ กฎหมายถือว่าโจทก์ทิ้งฟ้อง หรือโจทก์จะถอนคำฟ้องก็ได้ ไม่ว่าก่อนหรือหลังจำเลยยื่นคำให้การ 3. จำเลยสามารถยกข้อต่อสู้ของตนมาในคำให้การ คำให้การต้องทำเป็นหนังสือ และต้องแสดงโดยชัดแจ้งว่ายอมรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ และจำเลยจะฟ้องแย้งโจทก์มาในคำให้การก็ได้ กิจกรรม 10.1.1 นายขาวให้นายดำกู้เงิน 3,900,000 บาท ในหนังสือสัญญาระบุดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละ 10 ต่อปี ต่อมานายดำผิดชำระหนี้ นายขาวต้องการให้คดีจบด้วยความรวดเร็ว ไม่ต้องการเสียเวลาในศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์ ให้วินิจฉัยว่านายขาวจะยื่นฟ้องนายดำต่อศาลฎีกาได้หรือไม่ เพราะเหตุใด ตอบ ปวิพ.มาตรา 170 วรรค 1 บัญญัติว่าห้ามมิให้ฟ้อง พิจารณา และชี้ขาดตัดสินคดีเป็นครั้งแรกในศาลหรือโดยศาลอื่นนอกจากศาลชั้นต้น เว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้ชัดแจ้งเป็นอย่างอื่น จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏ เมื่อนายขาวถูกโต้แย้งสิทธิ นายขาวจะต้องยื่นฟ้องนายดำเป็นครั้งแรกต่อศาลชั้นต้นตามปวิพ.มาตรา 170 วรรค 1 จะยื่นฟ้องนายดำต่อศาลฎีกาไม่ได้ตามบทบัญญัติดังกล่าว 10.1.2 โจทก์บรรยายฟ้องว่า จำเลยตกลงซื้อหุ้นจากโจทก์เป็นเงิน 20 ล้านบาท โจทก์โอนหุ้นให้จำเลยแล้ว จำเลยชำระค่าหุ้นแก่โจทก์บางส่วนเป็นเงิน 12,500,000 บาท ส่วนที่เหลืออีก 7,500,000 บาท โจทก์และจำเลยตกลงแปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้เป็นสัญญากู้ยืมเงิน แต่จำเลยไม่ชำระ จำเลยจึงต้องรับผิดชำระหนี้เงินกู้พร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์ แต่หากจำเลยไม่ต้องรับผิดตามสัญญากู้ยืมเงินเพราะเหตุกู้ยืมเงินอันเกิดจากการแปลงหนี้ใหม่ไม่ได้เกิดขึ้น จำเลยต้องรับผิดชำระเงินค่าหุ้นที่ค้างชำระแก่โจทก์ โดยโจทก์มิได้บรรยายว่าการขายหุ้นและการโอนหุ้นจะกระทำเมื่อใด เป็นหุ้นเลขที่เท่าใด และหลักฐานการโอนหุ้นเป็นอย่างไร ส่วนจำเลยให้การปฏิเสธว่าจำเลยไม่เคยตกลงซื้อขายหุ้น ไม่เคยชำระเงินค่าหุ้น และไม่ได้รับโอนหุ้นจากโจทก์ตามฟ้อง การลงลายมือชื่อในสัญญากู้ยืมเงินเกิดจากการฉ้อฉลหลอกลวง ให้วินิจฉัยว่าฟ้องโจทก์เป็นฟ้องเคลือบคลุมหรือไม่ เพราะเหตุใด ตอบ มาตรา 172 วรรค 2 บัญญัติว่า คำฟ้องต้องแสดงโดยแจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาของโจทก์และคำขอบังคับทั้งข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาเช่นว่านั้น การที่กฎหมายให้บรรยายฟ้องโดยแจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาและคำขอบังคับทั้งข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหานั้น หมายความว่าให้บรรยายฟ้องที่จะทำให้บุคคลที่อยู่ในฐานะอย่างจำเลยเข้าใจฟ้องได้เท่านั้น มิได้หมายความว่าต้องบรรยายรายละเอียดปลีกย่อย ซึ่งเป็นเรื่องที่โจทก์จะต้องนำสืบในชั้นพิจารณาสืบพยาน หากบุคคลที่อยู่ในฐานะอย่างจำเลยพอจะเข้าใจได้แล้ว ย่อมถือว่าฟ้องของโจทก์แจ้งชัดแล้ว โจทก์บรรยายฟ้องว่าจำเลยตกลงซื้อหุ้นจากโจทก์เป็นเงิน 20 ล้านบาท โจทก์โอนหุ้นให้จำเลยแล้ว จำเลยชำระค่าหุ้นแก่โจทก์บางส่วนเป็นเงิน 12 ล้าน5แสนบาท ส่วนที่เหลืออีก 7 ล้าน5แสนบาท โจทก์และจำเลยตกลงแปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้เป็นสัญญากู้ยืมเงิน แต่จำเลยไม่ชำระ จำเลยจึงต้องรับผิดชำระหนี้เงินกู้พร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์ แต่หากจำเลยไม่ต้องรับผิดตามสัญญากู้ยืมเงิน เพราะเหตุหนี้กู้ยืมเงินอันเกิดจากการแปลงหนี้ใหม่ไม่ได้เกิดขึ้น จำเลยต้องรับผิดชำระเงินค่าหุ้นที่ค้างชำระแก่โจทก์อันเป็นการบรรยายนิติสัมพันธ์ตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นระหว่างโจทก์กับจำเลยเป็นลำดับขั้นตอนว่ามีความเป็นมาอย่างไร และสอดคล้องกับที่ปพพ.มาตรา 351 ส่วนการขายหุ้นและการโอนหุ้นจะกระทำเมื่อใด เป็นหุ้นเลขที่เท่าใด และหลักฐานการโอนหุ้นเป็นอย่างไร เป็นรายละเอียดที่โจทก์สามารถนำสืบได้ในชั้นพิจารณา ประกอบกับตามคำให้การของจำเลยก็ปฏิเสธว่าจำเลยไม่เคยตกลงซื้อขายหุ้น ไม่เคยชำระค่าหุ้น และไม่ได้รับหุ้นจากโจทก์ตามฟ้อง การลงลายมือชื่อในสัญญากู้ยืมเงิน เกิดจากกลฉ้อฉลหลอกลวงอันแสดงว่าจำเลยเข้าใจคำฟ้องของโจทก์และมิได้หลงต่อสู้คำฟ้องโจทก์จึงมิได้ขัดแย้งกันเองและชัดแจ้งตามปวิพ.มาตรา 172 วรรค 2 แล้ว ไม่เป็นฟ้องเคลือบคลุม กิจกรรม 10.1.3 ในชั้นตรวจรับคำฟ้องศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าหนังสือมอบอำนาจที่โจทก์แนบมาพร้อมคำฟ้องมิได้ระบุให้ผู้รับมอบอำนาจดำเนินการฟ้องร้องคดีได้ ผู้รับมอบอำนาจจึงไม่มีอำนาจฟ้อง ให้วินิจฉัยว่าศาลมีอำนาจพิพากษายกฟ้องโจทก์ในชั้นตรวจคำฟ้องโดยยังไม่ได้มีคำสั่งรับคำฟ้องโจทก์ไว้ก่อนได้หรือไม่ ตอบ มาตรา 172 วรรค 3 บัญญัติว่าให้ศาลตรวจคำฟ้องนั้นแล้วสั่งให้รับไว้หรือให้ยกเสียหรือให้คืนไปตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 18 วินิจฉัยว่าคำว่าให้ยกเสียตามมาตรา 172 วรรค 3 เป็นการยกฟ้องของโจทก์ ศาลมีอำนาจพิพากษายกฟ้องโจทก์ในชั้นตรวจคำฟ้องได้ โดยหาจำเป็นต้องมีคำสั่งรับคำฟ้องของโจทก์ไว้ก่อนไม่ กิจกรรม 10.1.4 คดีก่อนโจทก์ยื่นฟ้องว่าจำเลยทำลายรั้วอิฐบล็อกของโจทก์แล้วก่อสร้างรั้วอิฐบล็อกขึ้นใหม่รุกล้ำเขตที่ดินของโจทก์ให้จำเลยรื้อถอนรั้วดังกล่าวออกไปจากเขตที่ดินและเรียกค่าเสียหาย ขณะคดีก่อนอยู่ระหว่างพิจารณาเกิดคลื่นยักษ์สึนามิซัดรั้วอิฐบล็อกที่จำเลยก่อสร้างรุกล้ำที่ดินโจทก์พังทลาย ต่อมาจำเลยตัดฟันต้นมะพร้าวของโจทก์แล้วก่อสร้างอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กขึ้นใหม่ โดยบางส่วนของอาคารรุกล้ำเข้าไปในเขตที่ดินของโจทก์ โจทก์มาฟ้องเป็นคดีใหม่ให้จำเลยรื้อถอนอาคารและชดใช้ราคาต้นมะพร้าว ให้วินิจฉัยว่าฟ้องโจทก์ในคดีหลังเป็นฟ้องซ้อนหรือไม่เพราะเหตุใด ตอบ มาตรา 173 วรรค 2 บัญญัติว่า นับแต่เวลาที่ได้ยื่นคำฟ้องแล้ว คดีนั้นอยู่ในระหว่างพิจารณาและผลแห่งการนี้ 1. ห้ามไม่ให้โจทก์ยื่นคำฟ้องเรื่องเดียวกันนั้นต่อศาลเดียวกันหรือต่อศาลอื่น แม้คดีก่อนซึ่งโจทก์ยื่นฟ้องกับคดีนี้มีประเด็นข้อพิพาทอย่างเดียวกันว่าที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์หรือไม่ แต่การวินิจฉัยเรื่องฟ้องซ้อนจะต้องพิจารณาว่าโจทก์ฟ้องในมูลคดีอันเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่เป็นสำคัญ คำฟ้องคดีก่อนเป็นเรื่องที่โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยทำลายอิฐบล็อกของโจทก์แล้วก่อสร้างรั้วอิฐบล็อกขึ้นใหม่รุกล้ำเขตที่ดินของโจทก์ โจทก์จึงฟ้องขับไล่ให้จำเลยรื้อถอนรั้วดังกล่าวออกไปจากที่ดิน และเรียกค่าเสียหาย ส่วนคดีนี้เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นภายหลัง โดยโจทก์กล่าวอ้างว่าขณะคดีก่อนอยู่ระหว่างพิจารณาเกิดคลื่นยักษ์สึนามิซัดรั้วอิฐบล็อกที่จำเลยก่อสร้างรุกล้ำที่ดินโจทก์พังทลาย ต่อมาจำเลยตัดฟันต้นมะพร้าวของโจทก์แล้วก่อสร้างอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กขึ้นใหม่ โดยบางส่วนของอาคารรุกล้ำเข้าไปในเขตที่ดินของโจทก์ ดังนี้ แม้หากจะถือว่าจำเลยยังคงยึดถือที่ดินบริเวณที่พิพาทกับโจทก์ต่อเนื่องมาก็ตาม แต่การกระทำของจำเลยที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ในภายหลังนั้น โจทก์ย่อมไม่มีทางที่จะยกขึ้นกล่าวอ้างเพื่อขอให้บังคับจำเลยรื้อถอนอาคารและชดใช้ราคามะพร้าวขณะยื่นฟ้องคดีก่อนได้ ทั้งค่าเสียหายเกี่ยวกับที่ดินที่โจทก์เรียกร้องมาในคดีนี้ก็เป็นคนละส่วนกับคดีก่อน การที่โจทก์มาฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้ขึ้นใหม่ จึงไม่ถือว่าเป็นคำฟ้องในเรื่องเดียวกันกับคดีก่อน ฟ้องโจทก์ไม่เป็นต้องห้ามตามปวิพ.มาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1 ฟ้องโจทก์ในคดีหลังไม่เป็นฟ้องซ้อน กิจกรรม 10.2.1 โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยชำระค่าจ้าง 514,687 บาท ต่อมาโจทก์แก้ไขเพิ่มเติมฟ้องขอให้บังคับจำเลยชำระเงินจำนวน 2,167,401 บาท จำเลยยื่นคำให้การและฟ้องแย้ง ในวันนัดสืบพยานศาลชั้นต้นตรวจพบว่าโจทก์ยังมิได้เสียค่าขึ้นศาลเพิ่มเติมให้ถูกต้อง จึงมีคำสั่งให้โจทก์เสียค่าขึ้นศาลให้ครบถ้วนภายในกำหนดก่อนวันนัดหน้า และให้เลื่อนวันนัดสืบพยานโจทก์ออกไป เมื่อถึงวันนัดปรากฏว่าโจทก์ยังไม่ได้เสียค่าขึ้นศาลให้ครบถ้วนก่อนกำหนดวันนัดตามที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่ง ให้วินิจฉัยว่าศาลมีอำนาจจำหน่ายคดีเพราะโจทก์ทิ้งฟ้องได้หรือไม่อย่างไร ตอบ มาตรา 132 บัญญัติว่าให้ศาลมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีเสียจากสารบบได้โดยมิต้องมีคำวินิจฉัยชี้ขาดในประเด็นเรื่องนั้น และให้กำหนดเงื่อนไขในเรื่องค่าฤชาธรรมเนียมตามที่เห็นสมควร วงเล็บ 1 เมื่อโจทก์ทิ้งฟ้อง ถอนฟ้อง หรือไม่มาศาลในวันนัดพิจารณา ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา 174 มาตรา 175 และมาตรา 193 ทวิ กรณีที่โจทก์ทิ้งฟ้องตามมาตรา 174 นั้น ศาลมีอำนาจจำหน่ายคดีเสียจากสารบบความได้ตามมาตรา 132 แต่บทมาตรา 132 มิใช่บทบังคับเด็ดขาดว่าศาลต้องจำหน่ายคดีเสมอ เพียงแต่ให้ศาลใช้ดุลพินิจสั่งจำหน่ายคดีหรือไม่ก็ได้ โดยคำนึงถึงเหตุอันสมควรและยุติธรรม หากปรากฏว่าโจทก์มีเหตุอันสมควร ศาลชั้นต้นมีอำนาจใช้ดุลพินิจไม่สั่งจำหน่ายคดีได้ เมื่อโจทก์ไม่วางเงินค่าขึ้นศาลเพิ่มภายในกำหนด ถือว่าโจทก์ทิ้งฟ้องในส่วนคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้อง ดังนั้นศาลมีอำนาจจำหน่ายคดีเฉพาะส่วนที่โจทก์ขอแก้ไขเพิ่มเติมทุนทรัพย์ กิจกรรม 10.2.2 โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยชำระเงิน จำเลยให้การขอให้ยกฟ้อง ระหว่างพิจารณาโจทก์ยื่นคำร้องว่ามูลคดีที่เกิดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงขอถอนฟ้องเพื่อไปดำเนินคดีที่ศาลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำเลยแถลงคัดค้านว่าจำเลยได้ให้การต่อสู้โจทก์ก็ไม่มีอำนาจฟ้องต่อศาลชั้นต้น ให้วินิจฉัยว่าศาลจะสั่งอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องจำหน่ายคดีออกจากสารระบบความได้หรือไม่ ตอบ มาตรา 175 บัญญัติว่า ก่อนจำเลยยื่นคำให้การโจทก์อาจถอนคำฟ้องได้โดยยื่นคำบอกกล่าวเป็นหนังสือต่อศาล ภายหลังจำเลยยื่นคำให้การแล้วโจทก์อาจยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้องต่อศาลชั้นต้นเพื่ออนุญาตให้โจทก์ถอนคำฟ้องได้ ศาลจะอนุญาตหรือไม่อนุญาต หรืออนุญาตภายในเงื่อนไขตามที่เห็นสมควรก็ได้ แต่วงเล็บ 1 ห้ามไม่ให้ศาลให้อนุญาตโดยมิได้ฟังจำเลยหรือผู้ร้องสอดถ้าหากมีก่อน วงเล็บ 2 ในกรณีที่โจทก์ถอนคำฟ้องเนื่องจากมีข้อตกลงหรือประนีประนอมยอมความกับจำเลย ให้ศาลอนุญาตไปตามคำขอนั้น การที่ศาลจะอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องหรือไม่ เป็นอำนาจศาลที่จะใช้ดุลพินิจ แม้จำเลยจะคัดค้าน แต่หากศาลเห็นว่าการถอนฟ้องของโจทก์ไม่เป็นเหตุให้จำเลยเสียเปรียบในเชิงคดี ศาลก็อนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องได้ และในกรณีที่ฟ้องผิดศาล หากศาลชั้นต้นพิจารณาและมีคำพิพากษายกฟ้อง เพราะคดีไม่อยู่ในเขตอำนาจศาล โจทก์ย่อมมีสิทธิฟ้องจำเลยใหม่ยังศาลที่คดีนี้อยู่ในเขตอำนาจได้ ดังนั้น การที่โจทก์ขอถอนฟ้องเพราะเหตุฟ้องผิดศาล แม้จำเลยจะให้การต่อสู้คดีไว้ ก็มิได้ทำให้จำเลยเสียหายแต่ประการใด เมื่อยังไม่มีการสืบพยานโจทก์และจำเลย จึงยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายใด หากโจทก์นำคดีมาฟ้องใหม่ จำเลยก็มีสิทธิต่อสู้คดีได้เต็มที่เช่นเดิม การถอนฟ้องของโจทก์จึงหาทำให้จำเลยต้องเสียเปรียบในเชิงคดีไม่ ดังนั้นศาลมีอำนาจสั่งอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้อง จำหน่ายคดีออกจากสารระบบความได้ กิจกรรม 10.2.3 โจทก์ฟ้องว่าจำเลยที่ 1 เป็นลูกจ้างของจำเลยที่ 2 และขับรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุไปในทางการที่จ้างของจำเลยที่ 2 ชนกับรถยนต์คันที่โจทก์รับประกันภัยได้รับความเสียหาย จำเลยที่ 2 ให้การว่าเหตุเกิดจากความประมาทเลินเล่อของนายน้อยฝ่ายเดียวที่ขับรถยนต์คันที่โจทก์รับประกันภัยด้วยความเร็วสูงจนไม่สามารถห้ามล้อได้ทัน เป็นเหตุให้ชนรถยนต์บรรทุกของจำเลยที่ 2 ส่วนจำเลยที่ 3 ซึ่งเป็นผู้รับประกันภัยรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุไว้จากจำเลยที่ 2 ให้การต่อสู้ว่าจำเลยที่ 2 มิได้เป็นนายจ้างใช้จำเลยที่ 1 ให้ขับรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุไปในทางการที่จ้าง ต่อมาศาลชั้นต้นอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องจำเลยที่ 3 ให้วินิจฉัยว่าศาลชั้นต้นมีอำนาจ วินิจฉัยประเด็นตามข้อต่อสู้ของจำเลยที่ 3 หรือไม่ ตอบ มาตรา 176 บัญญัติว่าการทิ้งคำฟ้องหรือถอนคำฟ้องย่อมลบล้างผลแห่งการยื่นคำฟ้องนั้นรวมทั้งกระบวนพิจารณาอื่นๆอันมีมาต่อภายหลังยื่นคำฟ้องและกระทำให้คู่ความกลับคืนเข้าสู่ฐานะเดิมเสมือนหนึ่งมิได้มีการยื่นฟ้องเลยแต่ว่าคำฟ้องใดๆที่ได้ทิ้งหรือถอนแล้วอาจยื่นใหม่ได้ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติของกฎหมายว่าด้วยอายุความ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยที่ 1 เป็นลูกจ้างของจำเลยที่ 2 และขับรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุไปในทางการที่จ้างของจำเลยที่ 2 ชนกับรถยนต์คันที่โจทก์รับประกันภัยได้รับความเสียหายจำเลยที่ 2 ให้การต่อสู้โดยมิได้ให้การปฏิเสธข้ออ้างดังกล่าวของโจทก์ถือได้ว่าจำเลยที่ 2 ยอมรับว่าจำเลยที่ 1 เป็นลูกจ้างและขับรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุไปในทางการที่จ้างของจำเลยที่ 2 โจทก์จึงไม่จำต้องนำสืบในข้อนี้อีกแม้จำเลยที่ 3 ซึ่งเป็นผู้รับประกันภัยรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุไว้จากจำเลยที่ 2 จะให้การต่อสู้ว่าจำเลยที่ 2 มิได้เป็นนายจ้างใช้จำเลยที่ 1 ให้ขับรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุไปในทางการที่จ้างแต่เมื่อศาลชั้นต้นอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องจำเลยที่ 3 ไปแล้วผลของการถอนฟ้องย่อมลบล้างผลแห่งการยื่นคำฟ้องรวมทั้งกระบวนพิจารณาภายหลังยื่นคำฟ้องตามปวิภมาตรา 176 คดีย่อมไม่มีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยตามข้อต่อสู้ของจำเลยที่ 3 อีกต่อไป กิจกรรม 10.3.1 จำเลยให้การว่าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้อง จำเลยไม่เคยทำสัญญากู้เงิน แต่จำเลยยอมรับว่าได้ลงลายมือชื่อในสัญญากู้เงินท้ายฟ้องโดยมิได้กรอกข้อความใดๆ โจทก์กรอกข้อความและจำนวนเงินโดยจำเลยมิได้รู้เห็นยินยอม สัญญากู้เงินดังกล่าวเป็นเอกสารปลอม จำเลยไม่เคยได้รับเงิน และสัญญากู้เงินท้ายฟ้องไม่มีกำหนดชำระต้นเงินคืน อายุความจึงต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ซึ่งเป็นวันทำสัญญา โจทก์ฟ้องคดีนี้พ้นกำหนด 10 ปีแล้ว คดีโจทก์จึงขาดอายุความขอให้ยกฟ้อง ให้วินิจฉัยว่าคำให้การของจำเลยขัดแย้งกันเองหรือไม่ ตอบ มาตรา 177 วรรค 2 บัญญัติว่า ให้จำเลยแสดงโดยแจ้งชัดในคำให้การว่าจำเลยยอมรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ทั้งสิ้น หรือแต่บางส่วน รวมทั้งเหตุแห่งการนั้น วินิจฉัยว่าคำให้การที่ขัดแย้งกันเองจะต้องเป็นคำให้การที่ยืนยันข้อเท็จจริงหลายทาง และไม่ชัดแจ้งว่าข้อเท็จจริงที่ให้การนั้นเป็นไปในทางใดทางหนึ่ง จำเลยให้การในตอนแรกว่าจำเลยไม่เคยทำสัญญากู้เงินหรือได้รับเงิน แต่ได้ลงลายมือชื่อในสัญญากู้เงินโดยไม่ได้กรอกข้อความใดๆ โจทก์กรอกข้อความและจำนวนเงินเองโดยจำเลยมิได้รู้เห็นยินยอม อันเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงว่าสัญญากู้เงินที่โจทก์นำมาฟ้องเป็นเอกสารปลอมแม้จำเลยให้การในตอนหลังว่าสัญญากู้เงินตามฟ้องไม่ได้กำหนดเวลาชำระหนี้โจทก์ฟ้องคดีพ้นกำหนด 10 ปีนับแต่วันทำสัญญา คดีโจทก์จึงขาดอายุความก็ตาม ก็เป็นเรื่องที่จำเลยยกปัญหาเรื่องอายุความขึ้นเป็นข้อต่อตัดฟ้องโจทก์เท่านั้นมิใช่เป็นการยอมรับว่าจำเลยทำสัญญากู้เงิน อันจะถือได้ว่าเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงหลายทาง ซึ่งไม่อาจเป็นไปได้ในคราวเดียวกัน คำให้การของจำเลยจึงไม่ขัดแย้งกันเอง และเป็นคำให้การที่ชอบด้วย ตามปวิภมาตรา 177 วรรค 2 กิจกรรม 10.3.2 โจทก์ฟ้องว่าจำเลยประพฤติผิดสัญญาและกระทำละเมิดต่อโจทก์ โจทก์จึงได้บอกเลิกสัญญาแล้ว ขอให้บังคับจำเลยหยุดใช้ยี่ห้อเครื่องหมายการค้าของโจทก์และใช้ค่าเสียหาย จำเลยให้การและฟ้องแย้งว่าสัญญาซื้อขายดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย เป็นการพ้นวิสัยและเป็นการขัดขวางต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนจึงเป็นโมฆะ โจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องจำเลย จำเลยได้ขายผลิตภัณฑ์ให้แก่โจทก์ แต่โจทก์ไม่ชำระเงินตามสัญญา ขอให้ยกฟ้องและบังคับให้โจทก์ชำระเงินจำนวนดังกล่าวแก่จำเลย ให้วินิจฉัยว่าฟ้องแย้งดังกล่าวชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ตอบ มาตรา 177 วรรค 3 บัญญัติว่าจำเลยจะฟ้องแย้งมาในคำให้การก็ได้ แต่ถ้าฟ้องแย้งนั้นเป็นเรื่องอื่นไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิมแล้ว ให้ศาลสั่งให้จำเลยฟ้องเป็นคดีต่างหาก จำเลยให้การว่าสัญญาซื้อขายที่โจทก์นำมาฟ้องมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย เป็นการพ้นวิสัย และเป็นการขัดขวางต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน จึงตกเป็นโมฆะ โจทก์ย่อมไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยให้ปฏิบัติตามสัญญาได้ ฉะนั้นที่จำเลยฟ้องแย้งขอให้บังคับโจทก์ชำระเงินให้จำเลยตามสัญญาดังกล่าวจึงขัดต่อคำให้การของจำเลย หากจำเลยชนะคดีก็ไม่อาจบังคับตามคำขอได้ ถือได้ว่าฟ้องแย้งดังกล่าวไม่เกี่ยวกับฟ้องเดิมตามปวิภ.มาตรา 177 วรรค 3